ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่หกร้อยยี่สิบฝ่ามือทองคำก็กดลงมาประหนึ่งเทพทำลายล้างราวกับสิ่งที่อยู่ข้างใต้จะลดลงเหลือเพียงเท่าธุลี นี่คือการหลอมรวมสมบูรณ์แบบระหว่างกายยาเซิง และพลังระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะกลางของมู่เฉิน ในแง่ของพลังอำนาจ แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงธรรมดา ก็ไม่สามารถปะทะตรงๆได้ที่นอกเมืองทุกคนมองมาที่มู่เฉินด้วยความหวั่นเกรงและความหวาดกลัว ใบหน้าของมั่วเหอโหยก็เขียวคล้ำขณะเดียวกันความหวาดกลัวและความไม่เต็มใจก็ปรากฏย้อนกลับไปเมื่อครึ่งปีก่อนมู่เฉินสามารถต่อสู้กับเขาได้สูสีเท่านั้นแต่ช่องว่างระหว่างพวกเขาตอนนี้ก็คือหุบเหวกว้างใหญ่ การโจมตีกระบวนท่านี้จากมู่เฉินสามารถทำลายล้างเขาได้เป็นพันๆครั้งไอ้บ้านี่คิดว่าเจ้าชนะพี่ชายข้าได้ด้วยสิ่งนี้หรือ เพ้อฝันเกินไปใบหน้ามั่วเหอโหยดูน่ากลัวขณะมองท้องฟ้านั้นด้วยความคาดหวังว่าพี่ชายจะสามารถบดขยี้มู่เฉินให้แหลกเละได้ภายใต้สายตาทุกคนมั่วเหอเทียนก็เผยร่องรอยความเคร่งขรึม เมื่อมองฝ่ามือนั้นการโจมตีกระบวนท่านี้ของมู่เฉินทำให้เขารู้สึกถูกคุกคาม ประมาทไอเด็กคนนี้ไม่ได้จริงๆมั่วเหอเทียนพึมพำเผชิญกับมู่เฉินที่เต็มกำลังแม้แต่ตัวเขาก็ไม่กล้าลังเลเขาหายใจโคลึกรัศมีสีดำขาวก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างกาย ก่อตัวเป็นกำแพงแข็งแกร่งห่อหุ้มเขาไว้ภายใน ปาการวิญญาณมั่วเหอเสียงลึกลับดังก้องขนาดลูกทรงกลมสีดำลอยอยู่เหนือท้องฟ้าเอิบอาบด้วยแสงเจิดจรัส ปาการวิญญาณมั่วเหอเป็นวิทยายุทธระดับเส้นธงในการป้องกัน ที่ยอดเยี่ยมของเผ่ามั่วเหอนี่เป็นสิ่งที่สามารถขัดขวางการโจมตีของจอมยุทธในระดับเดียวกันได้เลยทีเดียวฝ่ามือใหญ่กดลงมากระแทกเข้ากับลูกทรงกลมสีดำขาวภายใต้สายตานั้น สวรรค์และโลกก็เงียบกริบ บนท้องฟ้ามิติล้วนแตกสลายราวกับกระจกชิ้นส่วนมิติก็ตกลงมา ภายใต้พายุบ้าคลั่งลูกทรงกลมก็ราวกับหินผายิงเข้าไปในเมืองหวั่นกู้ทั้งเมืองเริ่มวินาศสันตโรพร้อมกับความผันผวนทำลายล้างแพร่กระจาย อาคารบ้านช่องในเมืองพังยับเยินในเวลาเพียงสิบลมหายใจ ก่อนเมืองหวังกู้เจอเหลือเพียงซากปรักหักพังมีเพียงหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ไร้ก้นอยู่ใจกลางเมือง เมื่อทุกคนเห็นภาพนี้พวกเขาก็รู้ว่าจอมยุทธทั้งสองออมมือไว้มิฉะนั้นพื้นที่ภายในรัศมีแสนลี้คงกลายเป็นมิติเวิงว่าง ดวงตามู่เฉินเล่ากระเหี่ยวขณะมองปากป่องรัศมีสีทองวูบวาบสะท้านทั่วร่างสมกับเป็นประมุขเผ่ามั่วเหอจัดการยากซะจริง ตัวเขาพึมพำการโจมตีก่อนหน้าบรรจุด้วยพลังทั้งหมดของเขาแต่เขารู้สึกได้ว่ามั่วเหอเทียนสามารถต้านไว้ได้ลำแสงสายหนึ่งพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้าทุกคนก็เห็นรูปทรงกลมสีดำขาวลอยอยู่ ลูกนี้เต็มไปด้วยรอยแตกร้าวราวกับว่ากำลังจะพังทลาย ทว่าก็ไม่ได้แตกเป็นเสียงเพียงแสดงเห็นถึงความสามารถในการป้องกัน เมื่อรอยแตกแผ่กระจายพื้นผิวรูปทรงกลมค่อยๆสลายไป ภาพเงามั่วเหอเทียนก็ปรากฏขึ้นในสายตาทุกคนอีกครั้ง มั่วเหอเทียนยืนบนท้องฟ้าไม่ได้รับบาดเจ็บ ไม่แม้แต่เสื้อผ้าจะเสียหายแต่ว่ากลับมีแสงหน้าขนพองสยองก้าววูบวาบในดวงตาเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีของมู่เฉิน ขนาดตัวเขายังถูกบังคับให้ต้องใช้การป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ตัวเขาเป็นใครเขาเป็นประมุขเผ่ามั่วเหอที่ยืนอยู่บนจุดสุดยอดของมหาพันภพครึ่งปีก่อนมู่เฉินไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยเพราะไม่ว่าอีกฝ่ายจะโดดเด่นแค่ไหนก็เป็นเพียงมดปวก เพราะเขาสามารถบดขยี้ได้อย่างง่ายดายแต่หลังจากผ่านไปเพียงครึ่งปีมดตัวนั้นกลับบังคับให้เขาต้องใช้วิชาป้องกันที่แข็งแกร่งสุดนี่เป็นความอัปยศอดสูสำหรับตัวเขา ทว่าสติบอกเขาว่าต้องทนทุกข์ทรมานแน่หากยังคิดประเมินมู่เฉินต่ำเกินไปตอนนี้เขาได้แต่ระงับความโกรธเอาไว้ความดูถูกก็ถูกเก็บลงไปใบหน้ากลับสู่ความเยือกเย็นอีกครั้ง ทว่ามู่เฉินรู้สึกได้ว่ามั่วเหอเทียนได้หมุนเวียนคลื่นหลิงในร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบและไม่สนใจอารมณ์ใดๆอีกฝ่ายเข้าสู่สภาวะพร้อมรบเต็มที่นั่นหมายความว่าตอนนี้มั่วเหอเทียนปฏิบัติกับเขาอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงสามารถต่อสู้กับเทพจักรพรรดิอัคคีในตอนนั้นได้ ดวงตามู่เฉินก็เริ่มสั่น ชื่อเสียงของมั่วเหอเทียนไม่ใช่เรื่องโม้ในช่วงเวลาสั้นๆเขาสามารถมองเห็นสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน และเข้าสู่สภาวะพร้อมรบแสดงเห็นว่าจิตใจของเขา ทั้งมั่นคงและไม่สั่นคลอนมู่เฉินเจ้ามาถึงระดับนี้ได้ด้วยอายุเพียงเท่านี้พรสวรรค์และจิตใจที่มั่นคงเหนือล้ำไปกว่าทุกคนถ้าให้เวลาอีกสักหน่อยเจ้าอาจมีตำแหน่งในจุดสูงสุดของมหาพันภพแต่นั่นไม่ใช่วันนี้เผ่ามั่วเหอของข้าพิทักษ์ร่างมหาเทพนิรันดร์มาเป็นเวลาหลายหมื่นปีเราไม่อนุญาตให้ใครทำให้แปรเปื้อนได้ม่านตามั่วเหอเทียนหมุนวนด้วยแสงสีดำและขาว ขณะเสียงดังไปทั่วพร้อมคลื่นหลิงทรงพลังรวมตัวกันก่อตัวเป็นมหาสมุทรเชี่ยวกาดที่ด้านหลัง มหาสมุทรนั้นกลายเป็นผืนฟ้าและผืนดินสั่นสะเทือนเขาคำรามออกมากลืนกินมหาสมุทรคลื่นหลิงจากนั้นทุกคนก็เห็นร่างกายเขาเปลี่ยนเป็นผลึกบริสุทธิ์ทว่าแบ่งเป็นสีดำและขาวดูน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก แรงกดดันที่น่ากลัวเอิบอาบไปด้วยร่างทำให้มิติสั่นสะเทือนจากแรงกดดันนี้กายยาหลิงเซิง เมื่อมองไปยังฉากนี้ท่าทีมู่เฉินเปลี่ยนไป จากระดับหนึ่งกายยาหลิงเซิงก็เป็นพลังกายทรงพลังแต่ก็ด้อยกว่ากายยานิรันดร์ของเขาเนื่องจากไม่ใช่พลังกายที่บริสุทธิ์นี่เป็นการรวบรวมระหว่างคลื่นหลิงกับพลังกายเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงชั่วคราวมาสู่ร่างกายเท่านั้น แม้ว่ากายยาหลิงเซิงจะด้อยกว่ากายยานิรันดร์แต่เมื่อบวกกับขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะกลางของมั่วเหอเทียนก็ยังน่ากลัวจนอธิบายไม่ได้มั่วเหอเทียนก็ทะยานเข้ามามิติก็ถูกฉีกเขามาปรากฏตัวเบื้องหน้ามู่เฉินหมัดนั้นกวาดซัดผ่านขอบฟ้าพุ่งเข้าใส่มู่เฉิน เมื่อมองฉากนี้ดวงตามู่เฉินกระพริบก่อนจะยกแขนขึ้นเป็นรูปกลางกระบาดพร้อมรัศมีสีทอง เสียงอื้ออึงจากการปะทะดังขึ้นคลื่นกระแทกขนาดยักษ์ทำให้ร่างมู่เฉินปลิวออกไป ก่อนมู่เฉินจะทรงตัวได้ภาพเงามั่วเหอเทียนก็ปรากฏขึ้นและเริ่มโจมตี ในเวลาสิบอารมณ์หายใจมู่เฉินกับมั่วเหอเทียนปะทะกันไปแล้วร้อยกระบวนท่า มู่เฉินดูเหมือนว่าจะถูกปราบเนื่องจากมั่วเหอเทียนนำพลังระดับเทียนจื้อจืนขั้นเซิงระยะกลางออกมาใช้แบบเต็มรูปแบบขุมพลังริงของมู่เฉินอ่อนแอเกินไปแม้ว่าพลังกายจะทรงพลังมาก แต่เขายังขาดอยู่บ้างถ้าเทียบกับมั่วเหอเทียนฟูทูเฉียนแสดงความคิดเห็น เมื่อเฉียนกวางกับมั่วทงได้ยินคำพูดนั้นก็ยิ้มขนาดนี้ยังไม่พอใจอีกหรือครึ่งปีก่อนมู่เฉินไม่สามารถประลองกับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจืนขั้นเซิงได้ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เขาสามารถต่อสู้กับมั่วเหอเทียนถึงระดับนี้ท่านผู้เฒ่ายังต้องการอะไรอีกชิงเหยียนจิ้งก็ยิ้มในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเฉินเอ๋ออาจจะถูกปราบปรามโดยมั่วเหอเทียนแต่อย่าลืมทักษะเทพที่เฉินเอ๋อเชี่ยวชาญฟูทูเฉียนก็อึ้งเนื่องจากเขาเห็นมู่เฉินหยุดลงก่อนแสงสีดำและขาวจะพุ่งออกมาจากล่าง วิชาสามพิสูจน์ ตอนนี้มู่เฉินทั้งสามยืนอยู่บนท้องฟ้า นอกเหนือจากร่างหลักแล้วร่างทั้งสองเปล่งประกายแสงสีทองเห็นได้ชัดว่ามีกายยาเซิ่งด้วยนี่คือจุดทรงพลังของวิชาสามพิสูจน์ไม่ว่าร่างหลักจะครอบครองสิ่งใดจะส่งต่อไปยังร่างรองเสมอเสียงบาดแก้วหูก็ดังมัวเหอเทียนปรากฏตัวขึ้นพร้อมรัศมีสีดำและขาว ปันหนึ่งกระแสน้ำวนแต่มู่เฉินไม่ได้ถอยเมื่อเผชิญหน้ากับเขา เขาคำรามออกมาร่างทั้งสามก็ชกหมัดพร้อมกัน หมัดและฝ่ามือปะทะกันอย่างแรง เกิดคลื่นกระแทกเนี่ยซัดออกไปแต่ทุกคนต่างตกตะลึงเพราะมู่เฉินไม่ได้ถอยออกไปแม้แต่ครึ่งก้าว ใบหน้ามั่วเหอเทียนก็เปลี่ยนแต่ยังปล่อยการโจมตีและภาพมายาออกไปไม่หยุด มู่เฉินทั้งสามนั้นนำกายยาเซิงปลดปล่อยพลังทั้งหมดเผชิญหน้ากับการโจมตีเหล่านี้ ทั้งโลกก็พลิกผันจากการปะทะยกนี้ ไม่กี่นาที มั่วเหอเทียนก็ถอยออกไปด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนั่นเป็นเพราะเมื่อมู่เฉินใช้วิชาสามพิสูจน์ก็สามารถสู้กับเขาโดยไม่เสียเปรียบเผชิญหน้ากับมู่เฉินแบบนี้แม้แต่กายาหลิงเซิงของเขาก็ไม่ได้เปรียบอีกแล้วมั่วเหอเทียนหายใจเข้าลึกมือก็ประสานเข้าด้วยกันคือหลิงไร้ขอบเขตก็ระเบิด ขณะเดียวกันยักษ์สีดำขาวก็ปรากฏ สายตานับไม่ถ้วนมองยังร่างนั้น นั่นคืออันดับแปดในทำเนียบคัมภีร์ร่างเทสวรรค์เก้าสิบเก้าร่างร่างเทพมหันต์ มั่วเทียนเหอถูกบังคับมาถึงจุดนี้แล้วหรือนี่ร่างมหึมาสีดำยืนไว้สง่าระหว่างฟ้าดิน คือกระแทกที่มองได้เอิบอาบไปทั่วไทยใบหน้าทุกคนเปลี่ยนไปนั่นเป็นเพราะร่างมหึมานี้คือร่างเทพมหันต์อันดับแปดของทำเนียบคัมภีร์ร่างเทสวรรค์เก้าสิบเก้าร่างของมหาพันภพนี่เป็นร่างเทสวรรค์ที่แข็งแกร่งสุดของเผ่ามั่วเหอขณะเดียวกันพลังของมันโด่งดังไปทั่วมหาพันภพเนื่องจากพลังที่แข็งแกร่งของร่างเทพมหันต์เมื่อผู้คนเห็นมั่วเหอเทียนใช้จึงพากันตกใจ นั่นหมายความว่า เผชิญหน้ากับการโจมตีของมู่เฉินกระบวนท่าเมื่อคู่มั่วเหอเทียนก็เริ่มเดือดขึ้นมาคือหลิงเริ่มก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนขณะมันยืนตั้งงานระหว่างฟ้าดิน มั่วเหอเทียนยืนบนไหล่ของร่างเทพมหันต์มองมู่เฉินทั้งสามคนก่อนจะวาดตาประทับ ร่างมหึมาก็อ้าปากส่งเสียงคำราม คลื่นหลิงเถื่อนกลายเป็นคลื่นเสียงพัดออกไปพลังทำลายล้างรุนแรงซัดมู่เฉินทั้งสามที่ไม่ทันหลบหนีได้เมื่อต้องเผชิญกับการโจมตีแบบนี้ร่างมู่เฉินก็เริ่มสั่นสะท้านคลื่นเสียงไม่เพียงแต่ทำให้เจ็บแป๊บตามผิวหนังแต่ยังทะลุทะลวงเข้าไปตามเส้นเลือดแต่โชคดีที่กายยาเซิงแข็งแกร่งนอกจากนี้เนื่องจากรัศมีนิรันดร์ร่างกายของเขาจึงเต็มไปด้วยกำลังวังชาแม้เนื้อจะปีแตกแต่ก็ฟื้นตัวได้เร็วแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นตัวเขาก็ยังถูกกระแทกให้ถอยออกไป นี่ก็คือร่างเทพมหันต์ที่มีชื่อเสียงกันหรือ มู่เฉินเนี่ยสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของร่างเทพมหันต์จากการต่อสู้ครั้งนี้ ก่อนหน้าเขาสู้กับมั่วเหอเทียนได้ด้วยร่างรองทั้งสอง แต่เมื่ออีกฝ่ายใช้ร่างเทพมหันต์ข้อได้เปรียบที่เขาได้รับจากร่างรองก็ไร้ผลทว่ามั่วเหอเทียนไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายหลุดไปได้ร่างเทพมหันต์คำรามและปล่อยหมัดออกไปทันใดนั้นก็กลายเป็นหมัดสีดำขนาดใหญ่ราวอุกกาบาตพุ่งใส่มู่เฉินทั้งสามยังดุเดือด พวกเขาถอยห่างพริบตาปรากฏออกไปตรงจุดไหลร้อยหลี ทว่ารัศมีสีดำก็วูบวาบเบื้องหน้าแล้วซัดลงมาราวกับพายุเมื่อหมัดควงทั่วบริเวณก็สั่นสะท้านในช่วงสิบอารมณ์หายใจควันก็พุ่งกระจายเทือกเขาก็ลดระดับสู่พื้นพร้อมกับหลุมขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นร่างมู่เฉินค่อยๆลอยขึ้นเสื้อผ้าขาดไปหมด ร่างรองทั้งสองที่ด้านข้างก็ได้รับบาดเจ็บ แสงสีดำและขาวกระพริบพยายามขัดขวางการฟื้นฟูสภาพกายยาเซิงแกคิดว่าสามารถใช้เพียงพลังกายต้านรับร่างเวสสวรรค์ของข้าได้หรือ เสียงของมั่วเหอเทียนดังขึ้น ตอนที่เขาไม่ได้นำร่างเวสสวรรค์ออกมาเขาก็ไม่สามารถทำไรมู่เฉินได้แต่ด้วยร่างเวสสวรรค์ความสามารถในการต่อสู้ก็แตะจุดสูงสุดและในตอนนี้แม้แต่กายยาเซิงของมู่เฉินก็ไม่สามารถเนี่ยต้านรับได้ที่สุดแล้วกายยาเซิงอาจจะทรงพลังแต่ไม่สามารถต้านพลังทั้งหมดของระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะกลางได้ทว่ามู่เฉินกับอหังกา ว่าสามารถต่อกรกับร่างเทพมหันต์ได้ด้วยพลังกายช่างไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ข้าแค่รองพลังของร่างเทพมหันต์ในตำนานเท่านั้น ร่างเทพนิรันดร์ยอมรับว่าแกเป็นเจ้านายแล้วไม่ใช่หรือทำไมไม่นำมันออกมาล่ะหรือว่าแกไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้ามู่เฉินไม่สามารถควบคุมร่างมหาเทพนิรันดร์ได้เขาก็มีข้อแก้ต่างมากขึ้นในการเรียกคืนเดี๋ยวลองก็รู้ต้องลองอยู่แล้วมั่วเหอเทียนเองก็ยิ้ม เมื่อมือเขาประสานเข้าด้วยกันมือร่างเทพมหันต์ก็ทำท่าทางเดียวกัน และค่อยๆดึงออกจากกัน และสมีสีดำและขาวราวกับสายฟ้าฟาด หอกยาวพันจังค่อยๆก่อตัวขึ้น หอกมหันต์สวรรค์สายตามั่วเหอเทียนเยือกเย็นลงหอกสีดำขาวทะยานสู่ท้องฟ้าระหายไป เมื่อปรากฏขึ้นอีกครั้งก็อยู่เหนือร่างมู่เฉินซัดลงมาด้วยพลังทำลายล้างที่ไม่อาจจินตนาการได้ เสียงดังสะเทือนไปทั่วตามระยะทางเผชิญกับการโจมตีจากมั่วเหอเทียนแม้แต่สีหน้าของชิงเหยียนจิ้งและฟู่ถูเฉียนก็อดเปลี่ยนไป แม้แต่พวกเขาก็ต้องประจันหน้ากับการโจมตีนี้อย่างจริงจัง จิตสังหารของมั่วเหอเทียนถูกกระตุ้นแล้ว ถ้าคนรักของเจ้าไม่สามารถควบคุมร่างมหาเทพนิรันดร์ได้แล้วก็เขาตายคาที่แน่นอนแม้จะมีกายยาเซิงช่วยเสริมก็ตาม มองไปยังคนคุ้นเคยรัวรี่เห็นว่ามีร่องรอยความเครียดอยู่ในดวงตามู่เฉินทว่าไม่มีความตื่นตระหนก อย่างที่รัวรี่คาดไว้ ทันใดนั้นตัวนางเองก็ผ่อนคลายขึ้นดูเหมือนว่ามู่เฉินยังมีไพ่ตายอยู่ในแขนเสื้อ หอกเคลื่อนลงมาใกล้ถึงมู่เฉินขณะที่กำลังกระแทกมู่เฉินก็หลับตาเวลาเดียวกันและสมีแสงสีทองโบราณก็พุ่งออกมาจากร่างเขา ร่างที่มีความสูงหลายจังปรากฏขึ้นและพุ่งออกไปพร้อมหมัดปะทะกับหอกเกิดการปะทะดังก้องระหว่างสวรรค์และโลก เมื่อมองไปยังจุดปะทะทุกคนก็หดดวงตาพอเห็นร่างเล็กใต้หอกขนาดยักษ์ทว่าแม้จะมีขนาดที่แตกต่างกันแต่ร่างเล็กนั้นก็ไม่ขยับและยืนอย่างมั่นคงที่ฝั่งตรงข้ามหอกสีดำ กลับถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตก เสียงแตกก็ดังสนั่นหอกสีดำขาวแตกเป็นชิ้นๆภายใต้รัศมีสีดำขาวร่างนั้นเคลื่อนลงมาลอยตัวอยู่ข้างหลังมู่เฉินพร้อมกับรัศมีลึกลับและโบราณ เอิบอาบด้วยกลิ่นอายเก่าแก่ทั่วทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบ ทุกคนมองไปที่ร่างลึกลับด้วยความอิจฉาและตื่นเต้น แม้พวกเขา จะได้เห็นร่างนั้นผ่านกระจกของเจดีย์หวันกูแต่พวกเขายังอดสั่นสะท้านไม่ได้เมื่อได้เห็นด้วยตาของตัวเอง นั่นเป็นเพราะนี่ก็คือร่างมหาเทพนิรันดร์ในตำนานหนึ่งในร่างมหาเทพปฐมกาลที่ทรงพลังสุดในมหาพันภพ ในที่สุดร่างมหาเทพปฐมกาลในตำนานก็ปรากฏตัวสู่สายตาทั่วใต้หล้า ผู้ชมไม่สามารถบรรยายความรู้สึกได้เมื่อมองไปยังร่างมหาเทพนิรันดร์พวกเขารู้สึกว่าถูกล่อลวง หากมู่เฉินไม่สามารถควบคุมได้หัวใจจะรู้สึกดีขึ้นเพราะยังมีโอกาสสำหรับพวกเขาอยู่บ้างแต่ก็น่าเสียดายเมื่อพวกเขาเห็นร่างโบราณยืนอยู่ ด้านหลังมู่เฉินทำให้ความหวังที่ซ่อนอยู่นั้นแตกสลาย แน่นอนพวกเขาแค่รู้สึกผิดหวังขณะมั่วเหอเทียนและผู้อาวุโสเผ่ามั่วเหอมีใบหน้ามืดครึ้ม เมื่อลืมตามู่เฉินก็บอกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ทดสอบแล้วหรือยังความโกรธพุ่งในดวงตามั่วเหอเทียนภาพเบื้องหน้าเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าร่างมหาเทพปฐมกาลยอมรับมู่เฉินเป็นเจ้าของแท้จริงสิ่งนี้ทำให้เขาโกรธมากเนื่องจากเขารู้สึกว่าถูกทรยศโดยร่างมหาเทพนิรันดร์เขารู้สึกอยู่เสมอว่าเผ่ามั่วเหอทำงานหนักเพื่อพิทักษ์ร่างมหาเทพนิรันดร์ เจ้าของคนใหม่ก็ควรจะเป็นใครสักคนในเผ่า อย่าเพิ่งตีปีกข้ายังไม่เห็นว่าเจ้าเจ้ามันไปจากเผ่ามั่วเหอของข้าได้ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นดวงตามู่เฉินก็กระพริบ มั่วเหอเทียนวาจาใหญ่โตและดื้อด้านคิดจะยึดร่างมหาเทพนิรันดร์นี่เริ่มสร้างความรำคาญให้กับตัวเขามากขึ้นในเมื่อเป็นเช่นนี้ มู่เฉินก็ปลดปล่อยไอสังหารด้านหลังเขาร่างมหาเทพนิรันดร์ก็เงยหน้าขึ้นงั้นข้าจะใช้เจ้าทดสอบทักษะเทสวรรค์ของร่างมหาเทพนิรันดร์ในรอบหลายหมื่นปี ร่างลึกลับเบื้องหลังค่อยๆลอยขึ้น ไอนิรันดร์รวมตัวกันในฝ่ามือ ราวกับสามารถต่อต้านการกัดกร่อนของเวลาได้ ไอนิรันดร์ก็รวมตัวก่อตัวเป็นลูกกลมแสงซึ่งปกคลุมไปด้วยลวดลายโบราณ ร่างมหาเทพนิรันดร์ยกมือขึ้นลูกกลมก็ลอยขึ้นซัดใส่หน้าของมั่วเหอเทียน ขณะเดียวกันปากก็ขยับโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ